สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Gab อีกแล้วนะคะ ช่อง Gab is a Cap ค่ะ ค่ะ ช่อง Gab is a Cap นะคะ ก็อยากจะมารีวิวนาฬิกานะคะเผื่อเป็นประโยชน์ต่อใครหลาย ๆ คน ที่กำลังจะตัดสินใจซื้อนาฬิกาสักเรือนหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงนาฬิกาสุดยอดแห่งการจับเวลา นั่นก็คือ Rolex Daytona นั่นเองค่ะ 1 2 3 Rolex Daytona 116515 นั่นเองค่ะ หรือว่า Rolex Daytona Chocolate นะคะ ที่เราได้ยินกันคุ้นๆหูเนาะก่อนที่เราจะมากล่าวถึง Rolex รหัส 116515 กันนะคะ ค่ะเราก็จะมาพูดถึง Daytona นะคะว่ามีประวัติความเป็นมายังไง ชื่อ Daytona มาจากไหนทำไมถึงได้เป็นชื่อ King of Sport นะคะ พร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ค่ะ Rolex Daytona King of Sport ตัวนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นดาวค้างฟ้าหรือเป็นรุ่นนิยมอันดับต้นๆนะคะของ Rolex เลยก็ว่าได้นะคะ ค่ะแฟนๆของ Rolex นะคะ จะต้องเคยได้ยินหรือว่ารู้จัก Sirmalcolmcampbell นะ Sirmalcolmcampbell เกี่ยวข้องกับ Daytona ยังไง Sirmalcolmcampbell คือหนึ่งในนักแข่งขันรถยนต์ในปี 1935 นะคะ และได้ครองสถิติที่ดีที่สุดด้วยรถยนต์คู่ใจที่มีชื่อว่า Blue Bird บนชายหาด Daytona รัฐฟลอริดา USA นั่นเองค่ะ ซึ่ง Sirmalcolmcampbell ได้ใส่นาฬิกา Rolex ในการแข่งขันนั้นด้วย ซึ่งยังไม่ใช่ตัว Daytona แต่เป็นตัว Rolex Oyster หลังจากจบการแข่งขันนะคะ Sir Malcolm ถึงกับเอ่ยปากชมนาฬิกา Rolex นะคะ ที่มีความทนทานต่อแรงกระแทกและแรงสั่นสะเทือนในการแข่งรถนะคะ จากนั้นทาง Rolex ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดนะคะ ได้มองหาโอกาสในการทำ ad ในการโปรโมท และได้หยิบยกชื่อ Sir Malcolm นะคะ ขึ้นมาร่วมในการทำ ad นั้นด้วยค่ะ ได้ดึงทั้งชื่อหาด Daytona และฟังก์ชันในการจับเวลาแข่งรถเข้ามาร่วมกับในรุ่น Daytona ด้วยค่ะ รหัส Daytona เรือนแรกก็คือ 6239 ผลิตขึ้นครั้งแรกในปี 1964 นั่นเองค่ะ เป็นแบบไขลานอยู่ และใช้ชื่อว่า chronograph นะคะ แต่ปัจจุบันได้เปลี่ยนเป็น cosmograph เรียบร้อยแล้วค่ะ Daytona เนี่ยจะแบ่งออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆ 3 กลุ่มด้วยกันนะคะ นั่นก็คือกลุ่มที่มีรหัสเป็น 4 หลักนะคะ กลุ่มที่มีรหัสเป็น 5 หลัก แล้วก็กลุ่มที่มีรหัสเป็น 6 หลักในปัจจุบันนะคะ กลุ่มที่มีรหัสเป็น 4 หลักเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นเครื่องไขลานทั้งหมดเลย ตั้งแต่ปี 1964 นะคะ จนถึง 1988 นะคะ และในปี 1988 เป็นต้นมาทาง Rolex นะคะ ได้ประกาศเลิกใช้เครื่องไขลานเพิ่มมาเป็นรหัส 5 หลัก และมาใช้เครื่องออโต้จับเวลาของ Zenith ที่ว่ากันว่าเป็นเครื่องจับเวลาที่แม่นยำที่สุดแล้วนะคะ ในสมัยนั้น แต่เพื่อรักษาความเป็น Daytona ไว้ทาง Rolex จึงได้ตั้งชื่อเครื่อง Zenith ว่า 4030 นั่นเองค่ะ นั่นหมายความว่า ตัวเครื่องที่มีรหัสที่เป็น 5 หลักทั้งหมด จะทำจากเครื่อง Zenith หรือว่าเครื่อง 4030 นั่นเองค่ะ และในปี 2000 ทาง Rolex ยังได้พัฒนาเครื่องกลไกที่เป็นแบบ in-house movement หรือว่าเป็นรหัส 6 หลักในปัจจุบันนั่นเองค่ะ นั่นหมายความว่ารหัส 6 หลักในปัจจุบันนะคะ เครื่องทั้งหมดก็จะเป็น in-house movement ที่มีกลไกพัฒนาด้วยตัวแบรนด์ของ Rolex เอง โดยใช้ชื่อรหัสเครื่อง in-house movement ของ Rolex ว่า Caliber 4130 นั่นเองค่ะ โดยรหัส 4130 จะเริ่มมาจากซีรีส์ P เป็นต้นมานะคะ ค่ะวิธีสังเกตง่ายๆเลยนะคะ ระหว่าง Daytona เครื่อง Zenith นะคะ กับ Daytona เครื่องที่เป็นของ Rolex เองหรือว่าเป็น Caliber 4130 นั่นก็คือเครื่อง Zenith ตัววงวินาทีจะอยู่บริเวณเลข 9 นะคะ หรือว่าอยู่ฝั่งซ้ายสุดของหน้าปัดนั่นเองค่ะ ค่ะ เราได้มาฟังประวัติของ Daytona กันคร่าวๆแล้วนะคะ มาพูดถึงนาฬิกาที่เราจะให้ดูวันนี้นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ รหัส 116515 นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้เป็นดาวค้างฟ้าเลยฮิตมากๆนะคะ ผู้หญิงใส่ได้นะคะ ผู้ชายใส่หล่อค่ะ หน้าปัดไม่ใหญ่เกินไปด้วยสำหรับผู้หญิง Rolex Daytona นะคะ รหัส 116515 นะคะ หน้าตาที่เป็นหน้าช็อกโกแลตแบบนี้นะคะ เขาได้ผลิตและจัดจำหน่ายขึ้นครั้งแรกอย่างเป็นทางการเมื่อปี 2011 ในงาน Basel World Rolex Daytona Everose Cosmograph เดิมทีแล้วเปิดตัวมาในปี 11 เขาจะมากับสายหนังจระเข้แบบนี้นะคะ หลักอาราบิกได้เลิกผลิตไปเรียบร้อยแล้วนะคะโมเดล 116515 ที่ยังมีผลิตอยู่ในปัจจุบันนั่นก็คือเป็นหน้าช็อกโกแลตนะคะ แต่ว่าจะเป็นหลัก baton หรือว่าหลักขีดสาย Oyster Flex เรือนนี้นะคะมีความหรูและสปอร์ตนะคะ อย่างเห็นได้ชัดเลยของเขานะคะ หรือว่าขอบเซราโคมของเขาเนี่ยจะมีเกวัดนะหรือว่าเกจับเวลาเพื่อเฉลี่ยความเร็ว วัสดุของรหัสนี้นะคะ นั่นก็คือ 18 กะรัตนะคะ หรือว่าเป็นทอง rose gold ที่คิดค้นและพัฒนาขึ้นเอง จะไม่เหมือนกับของแบรนด์อื่นๆเลย และยังใช้วัสดุที่ชื่อว่า Rose Gold Alloy หรือว่า Everose นั่นเองค่ะโดย 18K Everose ของ Rolex ได้จดสิทธิบัตรเป็นเฉพาะของ Rolex เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งเขาเคลมมาว่าสีของตัว 18K เนี่ยจะไม่ fade ไปตามกาลเวลา รวมถึงขอบเซราโคมนะคะ ที่ป้องกันรอยขีดข่วนได้ดีกว่ารุ่นก่อนๆ ตัวหน้าปัดของเขานะคะก็จะ 40 มิลลิเมตรนะคะ วัสดุนะคะ 18K Rose Gold ทั้งเรือนนะคะ กันน้ำ100 เมตร กระจก sapphire หลังทึบนะคะ มีความเที่ยงตรงบวกลบ 2 วินาทีต่อวันเท่านั้นค่ะ ตัวด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะเป็นหลังทึบรวมไปถึงตัว buckle ของเขาด้วยที่เป็นเอกลักษณ์แบบนี้ ตัวที่เป็นหลักอาราบิกหน้าช็อกนะคะ เขาได้เริ่มผลิตครั้งแรกนะคะ ในปี 2010 ไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงปี 2017 นะคะ และได้ปรับเปลี่ยนเป็นโฉมใหม่นะคะ โดยการเปลี่ยนเป็นสายยางแบบนี้นะคะ ปัจจุบันรหัส 16515 ที่ยังผลิตอยู่นะคะ ก็จะเป็นหลักแบบ baton หรือว่าเป็นขีดทั้งหมดนะคะ หลักอาราบิกได้เลิกผลิตไปเรียบร้อยแล้ว และจะมีหน้าปัดด้วยกันทั้งหมด 4 สีนะคะ นั่นก็คือสีช็อกโกแลตนะคะ สีดำ สี ivory นะคะ และก็สี pink หรือสีแชมเปญนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น Oyster Flex จะไม่มีแบบเป็นสายหนังแล้วนะคะ ในปี 2017 นะคะ ที่เขาได้ปรับเปลี่ยนโฉมใหม่เป็นสาย Oyster Flex ตัว buckle ของเขาเนี่ยก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย ตัว buckle ในปี 2010 ถึง 2017 เนี่ย จะไม่สามารถเปลี่ยนใส่กับสาย Oyster Flex ในปี 2017 ขึ้นไปได้นะคะ ตัวเครื่องอย่างที่บอกเลยนะคะ รหัส 6 หลักในปัจจุบันก็จะเป็น in-house movement นะคะ Caliber 4130 นั่นเองค่ะ เรือนนี้นะคะที่แก๊ปได้มารีวิวเนี่ยเขาก็จะเป็นปี 12 นะคะ แต่ว่าสงสัยใช่ไหมว่าทำไมเป็นสายยาง ก็คือซื้อสาย Rubber B มาเปลี่ยนได้นั่นเองค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว Rolex Daytona Everose Cosmograph นะคะ ก็ถ้าใครสนใจ Rolex เรือนนี้นะคะ หรือว่ากำลังหานาฬิกาสักเรือนหนึ่งนะคะ สามารถทักเข้ามาหาแก๊ปปรึกษาได้ตลอดเลยนะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ แก๊ปให้ราคาพิเศษไปเลยค่ะ และอีกเช่นเคยนะคะ เรือนนี้แก๊ปทำไม แก๊ปทำไม แก๊ปมีพร้อมส่งอีกแล้วค่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อน อยากให้รีวิวเรือนไหนทำคลิปอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย